สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับนนท์ นี่ผมจะมาเล่นเกม Baby Yellow ครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เล่น แต่ผมไปดูคนอื่นเขาเล่นมานานแล้วล่ะเท่ากับ ไปดูคนอื่นมา เสียงมันจะดังหน่อยนะครับนั่นเน็ตผมก็จะกากเลย โอ้ยโฆษณา ข้าม มา เปิดมาก็ต้อง อะไรเนี่ย ป้อนอาหารหนู น้องหยิบ ถั่วจากตู้เย็นอ๋อ โอเคครับ ถั่วจากตู้เย็น เปลี่ยนน้องอะ อะไรไม่เข้าใจเปลี่ยนน้อง พาน้องไป ในโต๊ะเปลี่ยนอ๋อ โอ้กินก็เหม็นแหลกก็แหลกโทรศัพท์ผมไม่มันไม่ได้เยอะมันเลยจะแหลกเลยนะครับโอเค เพราะอะไรเพียว อะไรไม่รู้เรื่อง เอาเด็กบั๊กเอาไม่ใช่เด็กหาย อะไรเนี่ยเปลี่ยนน้องได้แล้ว โอเค แรปอาหาร โอ้โยนกันไปเลยอย่า ตามหาหนังสือ และนั่งลงโอเค อะไรเนี่ยเจ้าชายและเจ้าหมีอ๋อ เก็บไว้ ผมล็อกหัวโตแล้วโอ้เจ้าชายและเจ้าเหมียว ข้ามชาว ฝั่งไปยังดินแดนแสนไกล โดย ดาว มืดดำ เหนือหัวเจ้าชายหลับ ไปจนกระทั่ง มีเจ้าเหมียวกระโดดข้ามตัว ข้าเจอสวนลับแล้ว เจ้าเหมียวพูดเสียงสดใส แล้ววิ่ง อย่างตื่นเต้นออก ไปสำรวจ ยามราตรี พวกเขาเดินผ่านประตู สวนสีทองดู ต้นไม้พวกนั้นสิ พวกเขาเดินผ่านทาง กรวดแสนน่ารัก ดูดอกไม้ สวยสิ พวกเขาเดินผ่านแท่นน้ำ อันสวยงามดูสายน้ำที่ เต้นระบำสิดูสิดูสิดูสิ แต่เจ้าชาย ไม่ชอบสวนแห่งนี้ และเริ่มเตะต้นไม้ทันที เขาถอนและขว้าง พุ่มไม้ ตะลึงตึตะลึงดึงใบ พวกมันออกไป เขาทำลายทุกอย่างเพราะมันสนุก เจ้าเหมียวมองด้วยความกลัว ข้าทำอะไรผิดเจ้าเหมียวร้องออกมา ข้าไม่ควรพาเขามาที่นี่ จบ โอ้ ผมก็อ่านไม่เก่ง อีโอเคเด็กน้อยนอนแหละอ่ะวางไว้ ลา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 อ่ะที่นอนเป็นแบบ แล้วเราก็ไปนอนดูทีวีกันต่อเลยเย้อ้าวเก็บแมวด้วยแล้วกัน วิญญาณที่ติดอยู่ในน้องเสื้อเหลือง เป็นอิสระแล้ว ว้าว ไม่รู้แหละนอนต่อดีกว่าเอ้ย เด็กมันร้องทำไมเนี่ยกำลังจะหลับเลยใส่อ่านนิทานและอ่านยังไม่จบ เราก็ไปกันต่อประตูก็ปิดแล้วนะมันเปิดเองเอาเด็กหาย โอ้ยเด็กหายไปไหนกันเนี่ย เด็กอยู่นี่โอ้เอาผมน้องอะ มันนี่เลยนะเปรตเอ้าโอ้โหโทษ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 ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ นอนลงเด็กร้องไห้อีก อ่านทางเอาตุ๊กตาไปแล้วมั้งเห็นอ่านอยู่ในยี่เอาโอ้ย นอนนะ พักผ่อนดูทีวีบนโซฟา เสียงแค่เปิดประตูช่างมันเถอะ ยำยำราตรีสวัสดิ์นะทุกคน เอาแหละ เช้าสดใส ที่มันไม่เช้าเลยกูอยู่ในห้องน่าเบื่อน่าเบื่อ หยิบก้นนมจากตู้เย็นแต่ที่น้องหายไปไหนก็ไม่รู้ เราเลือกไปอ้าว นมหายโอ้ย ต้องหาขวดสินะ นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่านี่หรือเปล่า นี่นี่อ้อนี่นี่เอง ไปได้สักที อ้าวไอ้หนูมารอเลยนะเนี่ย ใส่เน่าปะเนี่ย ขี้บ่อยยังเลยเดี๋ยวจับลงโถส้วมนี่ครับนี่คือโทษของเด็กขี้ แล้วขี้ไม่เป็นที่ไม่เป็นเวลา ก็จะโดนอย่างนี้แหละครับ โอ้ยเหม็นยังเลยนายหนู มา ลาลาลาอ่ะใครมันติด มันเล่นกูอีกแล้วเกม ไปไหนแล้ว เอา นี่ประตูเรียบร้อย เอาเปิดประตูไปดิมันไม่มีมือนะเว้ย มานี่ไอ้หนู จับไปโดนโอ้ย โอ้จบก่อน นี่ อ้าว อุตส่าห์เดินหลวงมาทางนี้ เปลี่ยนน้องอีกแล้วเราก็ต้องมาเปลี่ยนน้องกันนะ แป๊บหนึ่ง เวลาแป๊บ เปลี่ยนน้องเสร็จแล้ว ลาลาลา โอ้เด็กวาบได้ลิตาเป็นอะไรหนู บอกแล้วไงอย่าคลานเองที่ฝุ่นเต็มตามันเลยมั้งตาแดงแป๊ดเลย หนูเปลี่ยนชุดก่อนนะ นี่เท่เลย เสียงเพลงก็เสียงเพลง Free Fire ติ้ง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  กระต่ายกับเจ้าชายเอ้ยไม่ใช่เจ้าชายกับกระต่ายน้อย เมื่อเจ้ากระต่ายมาเยี่ยมเจ้าชายเอ๋ยได้เวลาเล่นแล้ว แต่ดวงตาสีแดงคู่นั้นทำให้เธอกลัว และ เธอไม่อยากอยู่ที่นี่ พุ่งไปยังทางออก เจ้ากระต่ายน้อยกระโดด เจ้าชายวิ่ง ตามเธอ ไปและกรีดร้องหยุดเธอ กำลังจะอ่านเลยโอ้ยปัดทำไมเนี่ย ไม่เอียบก่อหัวแล้วมันปัดใช่ไหม พูดมากเดี๋ยวกระตากเดี๋ยวตุ๊กตากระต่ายยัดปากแล้วเงียบไป เฮ้ย มันมีค่านายหนู อย่าทำอีก เขาไล่ตามผ่านทางเดินมืดมืด โดดโดดโดด การหลบหนีที่ไร้ประโยชน์โดดโดดโดดวนไปเรื่อยๆพระราชวัง เขาและ ออกไปจากสายตา โดดโดดโดด เจ้าชายจับเธอไม่ได้จิตใจเต็มไปด้วยความโกรธแค้น เจ้ากระต่ายแอบออกไปทาง ประตูและหายไปตามทางเดิน เจ้าชายตะโกนข้าต้องการเพื่อนใหม่ เอามาอีกเดี๋ยวนี้ อีกคนหนึ่งข้าจะหามาอีกไม่ต้องกังวลแม่ ผู้รัก และห่วงใย ต่อเขาไป เล่นนานเหมือนกันนะเนี่ย โอ้หลับสักที พักผ่อนสักทีเถอะ ปวดหลังกรกกรก แต่คลิปนี้จะยาวหน่อยแล้วกันนะครับเอากันยังไม่ทันยังไงอ้าว กระต่ายมันทำไมอย่างนี้เนี่ย น้องกระต่ายเอ้ย โอเค พาไปเลยไปเลย ไปนอนแล้ว หวังว่าน้องยังไม่ร้องนะ